สวัสดีค่ะอัดวิดีโอค่ะ
ถ่ายไม่เป็นอ่ะ
ทักทายกล้องเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Spring and Summer นะคะ มีพี่แพร มีแจง แล้วก็มีส้ม อัดย่าง อันนี้ของส้มนะ มีใส่สาเกด้วย แอบเมา นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นะ น่ากินเปล่า เมาแล้ว
ไม่ค่ะแบบ ดูทำเหมือนถ่ายรูป
ดูบรรยากาศในร้านนะคะคุมไปสวย พี่แพรอร่อยไหมคะ
ทำหน้าเหมือนไม่อร่อยเลยนะ ได้เยอะดีอ่ะ
อันนี้ของพี่แพร พี่แพรสั่งอันนี้ หมดแล้ว
เรียบ